ครับและเรามีข่าว Exclusive จากสำนักข่าว Bloomberg นะครับเกี่ยวข้องกับอิหร่านและอิสราเอลนะครับสหรัฐและพันธมิตรเชื่อนะครับว่าแผนของอิหร่านที่จะโจมตี กลุ่มเป้าหมายนะครับที่เป็นของอิสราเอลนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะครับตามรายงานของ Bloomberg ที่พูดคุยกับแหล่งข่าวด้านข่าวกรองนะครับ หากเป็นไปตามนั้นนะครับจะถือเป็นการขยายวงกว้างของความขัดแย้งในตะวันออกกลางหลังจากที่สงครามอิสราเอลฮามาสนั้นดำเนินมาแล้วหกเดือน แหล่งข่าวกล่าวว่าอาจเป็นการโจมตีที่ใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงโดยมีความเป็นไปได้ด้วยว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันจากนี้นะครับผู้ให้ข้อมูลเหล่านี้ไม่ประสงค์จะเปิดเผยชื่อในการพูดถึงประเด็นลับ แหล่งข่าวระบุครับว่าประเด็นที่กำลังจับตามองคือเมื่อไหร่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งอาจจะเป็นฝีมือของกรุงเตหะรานเองหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มตัวแทนของอิหร่านนะครับโดยตอนนี้นะไม่มีคำถามแล้วว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ตามรายงานของบลูมเบิร์กนะครับก่อนหน้านี้นะครับอิหร่านขู่ว่าจะโจมตีอิสราเอลเพื่อตอบโต้การที่สถานกงสุลอิหร่านในซีเรียถูกถล่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นเหตุให้นายทหารระดับสูงหลายคนของอิหร่านเสียชีวิตอย่างไรก็ตามอิสราเอลไม่ได้แสดงท่าทียอมรับอย่างชัดเจนนะครับว่าตนนั้นอยู่เบื้องหลังการโจมตีสถานดังกล่าวสถานกงสุลดังกล่าวหรือไม่ครับ
ครับข่าวต่อไปยังอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับคือเรื่องของสงครามอิสราเอลฮามาสกองทัพอิสราเอลเปิดเผยในวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองเรียกว่าเป็นมาตรการที่ใหม่และยกระดับขึ้นในการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในฉนวนกาซารวมถึงสร้างทางผ่านเข้าไปในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาด้วยครับ พลเรือตรีแดเนียลฮาการีโฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวในแถลงการผ่านทางวิดีโอว่าเส้นทางผ่านเข้าไปในกาซาพิกัดใหม่นี้จะเปิดทางให้ความช่วยเหลือเคลื่อนไปถึงพลเรือนผู้บริสุทธิ์ได้โดยตรงในพื้นที่ท้าทายต่อการเข้าถึงของรถบรรเทาทุกข์ หน่วยงานด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศต่างกล่าวมาหลายเดือนเกี่ยวกับอุปสรรคในการส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาด้วยรถขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่ประสบกับความล่าช้าเนื่องจากกองทัพอิสราเอลเองและปัญหาเรื่องความปลอดภัยในพื้นที่ในระหว่างที่ทางตอนเหนือของกาซานั้นกำลังประสบกับความเสียหายรุนแรงจากภาวะสงครามความขัดแย้งที่ดำเนินมานานถึงหกเดือนครับ พลเรือตรีฮาการีกล่าวด้วยว่า อิสราเอลคาดว่าจะมีรถบรรทุกขนส่งสิ่งของช่วยเหลือราวห้าสิบคันผ่านเส้นทางใหม่นี้ทุกวันและจำนวนรถบรรทุกที่จะเข้าถึงฉนวนกาซาทั้งหมดในแต่ละวันนั้นจะเพิ่มขึ้นจากสามร้อยห้าสิบคันมาเป็นห้าร้อยคันต่อวันครับ ทั้งนี้ด้านองค์การสหประชาชาติระบุว่ารถขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์จำนวนห้าร้อยคันต่อวันนั้นมีจำนวนเท่ากับจำนวนเมื่อครั้งที่ความขนส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาก่อนที่จะเกิดสงครามอิสราเอลฮามาสเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน ในการพูดคุยทางโทรศัพท์เมื่อวันพุธระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟกาเลนและรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนทางรัฐมนตรีบลิงเคนกล่าวว่าสหรัฐคาดหมายว่าอิสราเอลจะลงมือทำตามความมุ่งมั่นของรัฐบาลกรุงเทลอาวีฟในการอำนวยความสะดวกการจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและร่วมมือกับองค์การระหว่างประเทศในด้านนี้เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการโจมตีซ้ำสองเหมือนที่เกิดขึ้นกับการโจมตีขบวนรถของ World Central Kitchen ขึ้นอีก กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเผยว่ารัฐมนตรีบลิงเคนและรัฐมนตรีกาเลนได้หารือเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงที่จะรวมถึงการปล่อยตัวประกันฮามาสที่จับกุมตัวเอาไว้ในกาซาด้วยครับ โดยในวันพุธนั้นทางอิสราเอลยืนยันการสังหารบุตรชายสามคนของอิสมาอิลฮานิเยผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮามาสในเหตุโจมตีทางอากาศในกาซาโดยบุตรชายของฮานิเยนั้นถือเป็นบุคคลระดับสูงที่ถูกสังหารในสงครามอิสราเอลฮามาสนี้ซึ่งอิสราเอลอ้างว่าพวกเขาเป็นผู้บัญชาการและเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยปฏิบัติการของฮามาส นอกจากนี้เหตุโจมตีทางอากาศของอิสราเอลยังสังหารหลานของฮานิเยอีกสี่คนใกล้กับค่ายผู้ลี้ภัยชาติในกาซาซิตี้ด้วยครับ ด้านฮานิเยซึ่งลี้ภัยอยู่ในกาตาร์ยืนยันข่าวดังกล่าวกับสื่ออัลจาซีราว่าศัตรูถูกขับเคลื่อนด้วยจิตวิญญาณแห่งการชำระแค้นและการสังหารเข่นฆ่าและไม่ให้คุณค่าความสำคัญกับกฎเกณฑ์หรือกฎหมายใดๆเลยพร้อมกล่าวด้วยครับว่าทุกคนในกาซาเผชิญกับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสกันมากแล้วผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นณตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าการเสียชีวิตของบุตรชายและสมาชิกในครอบครัวของผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮามาสนี้จะกระทบต่อการเจรจาหยุดยิงที่ดำเนินอยู่หรือไม่แต่ฮานิเยย้ำว่าฮามาสจะไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันใดๆโดยกล่าวในวันพุธว่าศัตรูเชื่อว่าการโจมตีครอบครัวของบรรดาผู้นำฮามาสจะกดดันให้พวกเขาต้องยอมละทิ้งข้อเรียกร้องของประชาชนของพวกเขาใครก็ตามที่เชื่อว่าการโจมตีมุ่งหมายชีวิตของลูกชายผมจะกดดันฮามาสให้เปลี่ยนจุดยืนไปนั้นเป็นพวกเสียสติครับคุณรัตพล